แล้วถามว่า เขมรบุกเข้ามา 156,000 ล้าน
ครับ
กำลังรบมหาศาล
ใช้เวลาไม่เกิน3 ชั่วโมง
ท่านขอซื้อเครื่องบินที่ตกอีก3ลำตก3ขอ22 ใช้งบอีกเท่าไหร่
ครับ
เอาไปทำไม ท่านช่วยตอบผมหน่อยดิเอาไปทำไม
นั่นน่ะสิครับของกองทัพด้วยนะครับกองทัพบกครับ
อันนี้อาแป๊ะก็บอกอีเอาไปอีหวังค่าของมิช่างอ่ะว่ามารู้แปลว่าอะไรของมิช่างอ่ะ
ครับ
อาแป๊ะด่าเลยอาแป๊ะขาขาดที่ขายน้ำอยู่ตอนเราไปประท้วงอ่ะ
ครับ
บอกไอ้ยาอีนี่เขาบอกอีไม่ไหวแล้ว
คุณตีครับ ครับ
แล้วดูดิครับ วันนี้รถถังยูเครนเนี่ย มันยิ่งกว่า รถดับเพลิงของพ่ออภิรักษ์
ครับ
พ่ออภิรักษ์เนี่ยไม่ใช่โดนรถดับเพลิงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวต้องตามมาด้วย BRT BRT คือไอ้รถเมล์
รถเมล์ ครับ
เกะกะวายวอดหมดขาดทุนเจ๊งกระบงไปหมด
ครับ
แล้วเองใช้เงินภาษีเป็นพันๆล้านขาดทุนไม่ผิด
ครับ
มีที่ไหนในโลก
ต้องรับผิดชอบใช่ครับ
มีที่ไหนในโลกต้องรับผิดชอบ
ครับ
ท่านดูแล้วกันรถถังจากยูเครน คนที่ประกวดราคาได้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ซื้อซองอบังเละ
ครับ
บอกไม่เป็นไร เพราะว่ารายนี้จะให้ประโยชน์กับกองทัพก็อบังเละพูดไปเพราะตอนนั้นอบังเละ
ใหญ่
ขอโทษเป็นคมช.ใครจะกล้าแต่สตง.เขาท้วงติงมานะครับและก็
ครับ ครับ
รถยูเครนเนี่ยมันเป็นรถเก่า
ครับ
ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าโดยการพัสดุ ของเราต้องเป็นรถใหม่ เพราะรถอันนี้เนี่ยเป็นของประเทศรัสเซีย
ครับ
และเขาเอาไปเก็บไว้ที่ยูเครนเป็นพันคันถ้าจำไม่ผิด 2,000 คัน และยูเครนแยกประเทศก็ได้รถถังไปด้วยก็เท่านั้นเอง
ครับ
เขาระบุว่าต้องเป็นของใหม่ไอ้นี่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ใหม่ฮัตเตียเองเหรอเอาไม่เป็นไร
ครับ พ่นสีใหม่
พ่นสีใหม่เขาบอกต้องมีสายการผลิต
ครับ
เพราะว่าจะได้มีอะไร ขอโทษยูเครนไม่มีสายการผลิต
ครับ
แล้วว่าไงดันทุรังซื้อไปแล้วขอโทษนะครับซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วล็อตแรก96คันวันนี้ยังไม่มาเลย
ครับ
อีตาประวิตรซื้อล็อตสองไม่เกรงกลัวฟ้าดินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ASTV เขาบอกว่าร่วมกันตั้งแต่บิ๊กบัง บิ๊กป๊อก บิ๊กตู่ บุญรอดสมทัศน์
ครับ
สมบัติสุนทรเวชประวิตรวงษ์สุวรรณทุกคนล้วนแต่ผลักดันแหมเอ่ยชื่อบุญรอดสมทัศน์แล้วเจ็บกระดองใจ
ครับ
ผมไม่เซ็น
ครับ
ผ่าน ก็มีอันเป็นไปย้ายซะเลยไม่เป็นไรครับท่านทำไปเถอะครับผมจะรอดู วันที่
ช่วงนี้ท่านเป็นปลัดอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นรองปลัดครับ
ครับ
ปลัดเขาฉลาดครับ
ครับ
เขาบอกว่ามอบให้รองปลัด
เป็นผู้
สายส่งการบำรุงเป็นคนทำแล้วไม่ต้องมาผ่านตัวใครตัวมันไปถึงรัฐมนตรีเลยเพราะอำนาจอนุมัติอยู่ที่รัฐมนตรีวงเงินมันเกินนะครับ
ครับ ก็คือปลัดไม่เซ็น
ปลัดไม่ต้องเซ็นเลยครับเพราะว่า
ครับ
เรื่องที่ไปถึงปลัด อนุมัติปลัดถึงจะเซ็น
ครับ
เรื่องที่ปลัดอนุมัติไม่ได้อำนาจอยู่รัฐมนตรีเขาไม่จำเป็นเลยเขาบอกผ่านไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
ไหวเหรอครับ
ครับ
ผมไม่ยอมขู่ยังไงก็ไม่ยอม
คือให้รองปลัดเป็นคนเซ็นส่ง
ส่งเลย
ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นขั้นตอนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วท่านดูอย่างกล้าซื้อรถที่สอง
ครับ
รัฐบาลขิงเน่าเนี่ยเห็นด้วยโดยที่บุญรอดสมทัศน์ผูกพันข้ามปีเลย
ครับ
นี่นะครับวงเงิน 3,898 ล้านบาท และวันนี้ยังส่งของไม่ได้
ครับ
ไม่มีบทปรับ
ครับ
เครื่องยนต์ต้องเปลี่ยนต้องมีการแก้สเปค เอาเครื่องยนต์เรือมาใส่รถ โอ้โห วันนี้ เห็นใจแล้วกันครับ
ครับ
ผมว่า ผมได้ไปเยี่ยมคุณบุญรอดแน่
ครับ
แล้วก็จะเอาข้าวมันไก่กับโอเลี้ยงของชูวิทย์ไปฝาก
ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับแต่คนเซ็นอนุมัติอะ
ครับ ครับ
ไปพบเง็กเซียนฮ่องเต้ไปซะแล้วครับเพื่อนผมเองฮะมาเซ็น
อ๋อครับ ครับ ก็แสดงว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซื้อเข้าไปตามที่ท่านบอกเนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่ซื้อไปไม่ได้คุณภาพตามสเปคที่ควรจะเป็น
ลาจากผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ก็ท่านดูดิครับ ไอ้ GT 200อะไรอะพลเอกปฐมพงศ์ก็บอก
ไม้ล้างป่าช้า
ไม้ล้างป่าช้าแล้วมันก็ชี้ไปไงตกลงอันอื่นเขาขายไม่กี่ตังค์ไม่มีเครื่องอะไรเลย
ครับ ครับอิเล็กทรอนิกส์บอกว่าประมาณ300 บาท
เราซื้อตัวละล้าน
ครับ
เห็นไหมครับบอลลูน
เรือเหาะเรือเหาะ เรือเหาะนิรภัย
วันนี้ยังเหาะไม่ได้เลยเพราะว่าเหาะแล้วมันไปดุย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 
ครับ ครับ
บังคับทิศทางไม่ได้
ครับ
ขึ้นสูงไปกล้องมองไม่เห็นลงเตี้ยเขายิงได้
ครับ
ก็เลยจอดมันซะเลยแล้วเงินนั้นเป็นพันล้าน
ครับ
มันน่าเจ็บกระดองใจไหมครับพี่น้องทางใต้ก็ตายเอาตายเอาไอ้นี่ก็ไม่รู้เอาเครื่องมืออะไรไปปราบ
ครับ
โอ้โหแล้วยิ่งนโยบายของคุณยิ่งเละมันเลย
ครับ
แยกนครปัตตานีออก มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา
เป็นเขตปกครองพิเศษใช่ไหมครับที่
มันไม่ใช่นโยบายแก้ปัญหาเลยนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เองก็บอกว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีลักษณะพิเศษ ตามแนวคิดของท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมันมีการแยกอย่างนั้นจริงๆเนี่ยท่านมองว่าเรื่องความมั่นคงจะเป็นยังไงครับ
คือมันไม่ถูกต้องเลยการที่จะแยกออกไปปกครองตัวเองเนี่ย
ครับ
และเพื่อจะแก้ปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่หรอกครับท่านจะต้องทำให้คน ที่อยู่แถวนั้นเข้าใจเราได้ถูกต้องวันนี้เขาเข้าใจเราไม่ถูก
ครับ
แล้วท่านคิดดู ตายเฉลี่ยวันละ2 คนใช้งบประมาณเป็นแสนล้าน
ครับ
ไม่ได้ผลอะไรเลยทำไมไม่มาทบทวนล่ะครับ ทำไมไม่มาทบทวนเริ่มตั้งแต่ทักษิณบอกโจรกระจอก
ครับ
อภิสิทธิ์ก็ทะลวงหมูมากเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลวร้ายกว่าเดิมพัฒนาจากบอมธรรมดาเป็นคาร์บอมแล้ว
ครับ
ผู้ว่าโดนกระจุยไปหมด จะไม่เหลืออยู่แล้ว ท่านจำผกค.ได้ไหม
ครับ
ที่ผอ.เราสมบูรณ์ก็เป็นผอ.ค.
<laughs> ทางอีสานทางเหนือครับ
อยู่แล้ว ยังไงก็ไม่จบ มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติ
ครับ
จบไหมล่ะครับ จบไหมล่ะครับแจกปิกอัพคนละคัน
จบ ครับ
ให้ที่ทำกินจบไปเลย
ครับ
คนไทยบ่นหน่อยคนไทยที่ไม่ได้เป็นคนไทยด้วยกันคือที่ไม่ได้เป็น เข้าป่าบ่นว่าแหมไม่เห็นได้ปิกอัพเลยเรียกเข้าป่าจะได้ปิกอัพบอกไม่เป็นไรอดทนหน่อยเพราะว่าเขาลำบากมาเยอะแล้วอยู่ในป่าก็ตอบแทนเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับให้ที่ทำกินให้อะไรก็อยู่ได้ก็
เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยไปครับ
หมดไป ก็หมดไป
ครับ
อาจารย์จะไปบังคับจิตใจเขาได้ยังไงต้องทำให้เขาเชื่อก่อน ก็ดูหมอแวร์เพื่อนผมดิ
ครับ
โอ้โหแกมาเล่าให้ฟังเล่าไปร้องไห้ไปแกโดนกดขี่จาก ผู้ปกครองประเทศ
ครับ
หมอแวร์มหาดีแวร์ดาโออะคราวนี้สอบตกไปเลย สอบตกไปเลยประชาธิปัตย์เรียบร้อยไปเลยครับ ทำไม
ครับ
เรา ถึงไม่ทำให้เขาเนี่ย เข้าใจเราว่าเป็นยังไงเพราะเราก็คนไทยด้วยกันเป็นได้เพียงนับถือคนละศาสนา
ครับ
ผมไม่เห็นจะมีปัญหาเลยเมื่อตอนผมเป็นนายทหารเด็กๆไปอยู่ปัตตานีไปอยู่ยะลานราธิวาสไม่เห็นมีปัญหา
ครับ
ไปขอมาพงมะพร้าวเขากินเขาก็ให้ไม่เห็นว่าเลย ครับแต่เขาค่อยปีนเอาเองเหนื่อยหน่อย
ครับ
ครับ
ทีนโยบายที่ถ้าเพื่อไทยไปทำจริงๆเนี่ยคิดว่าปัญหามันเกิดมากกว่าที่จะแก้ปัญหาใช่ไหมครับ
ผมว่าเกิดมากกว่าแก้ปัญหาครับคือการแก้ปัญหาทางใต้เนี่ย
ครับ
มันต้องแก้ปัญหาด้วย ทางสังคมทางการเมือง
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมครับวัฒนธรรมควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยไปไม่ได้หรอกครับมันก็สู้กันไม่มีที่สิ้นสุดเขาก็ขึ้นบนภูเขาลงมาปฏิบัติการขึ้นภูเขา
ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลทุกรัฐบาลก็ได้แต่ โฆษณาชวนเชื่อ propaganda
ว่ามาถูกทางแล้วใช่ไหมครับ
มาถูกทางแล้ว
ครับ
ทักษิณก็ถูกทางอภิสิทธิ์ก็บอกเรามาถูกทางแล้วไอ้ทางที่บอกในทางสุขาวดี
ครับ ครับ
ตุ้มตุ้มตุ้ม บิดาคุณไปไหมล่ะคุณบิดาคุณลูกคุณไปไหมล่ะ
ครับ ครับ
ก็จะได้สุขาวดีด้วยกันเลย เกิดเหตุการณ์รุนแรงทุกวัน ก็แถลงข่าวว่า
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลปราบปรามได้ผลผู้ก่อการร้ายไม่ทราบจะทำยังไงเลยแก้โดยการระเบิดทุกวันเพื่อของงบประมาณเพิ่มนั่นแน่
ครับ
พอถึงยุคที่เขาละมดอน
ครับ
ถือศีลเขาก็ไม่ออกปฏิบัติการออกเลย
ครับ
รัฐบาลปราบปรามได้ผลเป็นที่ยอดเยี่ยม
เงียบมาก
ไม่ออกปฏิบัติการเลย
ครับ
บอกเฮ้ยมึงดีทั้งหมดเว้ย โอ้ยอภิสิทธิ์มึงใช้ได้เลยเว้ยแบบนี้ถ้ามึงบอกหมาที่บ้านมึงเห่าเป็นเสียงคนกูเชื่อ
ครับ ครับ
โอ้โหดูมันพูดดิครับเนี่ย ก็ดีแต่หล่อปลิ้นลิ้นกระดกไปจนกระทั่งบ้านเมืองเละถึงทุกวันนี้แล้วท่านจะออกไปเฉยๆนะครับ
ครับ
แล้ววีระของผมอะโชคดีนะครับอิตาพนิแกสอบตกแกสอบได้ละผมคงต้องไปบวชแกสอบตก
ครับ
เอาวีระของผมไปติดคุกแล้ววันนี้แห้งเหี่ยวหัวโตอยู่นั่นน่ะ
ครับ
แย่เลย
ครับ
ถูกจับในเขตแดนไทย แล้ววันนี้อภิสิทธิ์ว่าไงครับ MOU 43 ไม่ต้องขึ้นศาลโลกไม่เกิดเหตุตามชายแดนไม่มีชาติที่3เข้ามา ภาษาชาวบ้านเขาเรียกเต็มตีนเลยหมด3อันเลยศาลโลกตัดสินแล้วก็ยังไปขึ้นศาลโลกอีก
ครับ ครับ
อาจารย์สมปองใครแต่ใครผู้รู้ก็บอกอย่าไปขึ้นเพราะเราออกจากภาคีศาลโลกมาแล้ว
ครับ
ต้องไป ศาลโลกตัดสินมา17คดี ไม่มีใครยอมทำตามเลยมีประเทศไทยทำตามสมัยจอมพลสฤษดิ์คดีเขาพระวิหาร
ครับ
แล้วนี่จะเป็นครั้งสอง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าไอ้ที่เรียนอังกฤษเนี่ย มันไปเรียนที่ไหนมาวะเนี่ย
แต่นี้ทักษิณเองก็เคยเป็นที่ปรึกษาของเขมรเนี่ยคิดว่าไทยกัมพูชาเนี่ยพอรัฐบาล โคลนนิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับคิดว่าไทยกัมพูชานี่จะดีขึ้นแล้วก็คุณวีระมีโอกาสได้กลับมาไหมครับ
ผมคิดว่าคงได้กลับแน่ครับเพราะตรงนี้เนี่ยเนื่องจากคุณอภิสิทธิ์แกอ่อนหัดเหลือเกินอ่อนด้อยเหลือเกินนะครับทักษิณก็
ครับ
เอาความดีตรงนี้แล้วการที่ทักษิณให้คุณวีระกลับเนี่ยเขาเรียกว่าสองเด้งป๊อกเด้ง
ครับ ครับ
ทำไมรู้ไหมอาจารย์เพราะคุณวีระเนี่ยเป็นคนฟาดทักษิณ
ครับ
2 ปีเนี่ยโดนวีระคดีที่ดินรัชดา วีระสมความคิดเราเลยเป็นคนจัดการ
ครับ
แต่ทักษิณช่วยให้ออก
ครับ
โอ้โหยิ่งกว่าองคุลิมานกลับใจอีก
ครับ
เห็นไหมครับเล่นสองเด้งเลยแล้วน้องวีระเรากลับมาคราวนี้ ด่าทักษิณก็ไม่เต็มปากแล้วเขาช่วยกลับมา
ครับเพราะโดยการช่วยเหลือของรัฐบาลโคลนนิ่ง
ใช่ครับ
ครับ
และผลประโยชน์ประเทศไทย
ครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับเขมรเอาไปหมดหรอกครับเพราะวันนี้ ก็อยู่เขมรกันทั้งนั้น
ครับ
เขมรช่วยมาตลอด ไม่ต้องอะไรอาจารย์บ่อนตามชายแดนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่เขาเรียกว่าคาสิโนแม่เขาเรียกสโก้เลยจริงๆมันก็คือบ่อน
ครับ
ก็คนไทยเปิดทั้งหมดแล้วคนไทยไปเล่นหลีกเลี่ยงกฎหมายไทย ค่าตรงใครได้
ครับ
ห้วยเซ็ง รับเนื้อเลย เราต้องเอาเงินไปประเคนให้เขาตลอด แล้วผู้ อยู่เบื้องหลังบ่อนคือใครคือเจ้าของบ่อนนะพูดง่าย
ครับ
ๆผู้เฒ่าแถวสระแก้ว ผู้ยิ่งใหญ่แถวปากน้ำที่ต้องมีอันละเหตุไปอยู่ที่นั่น
ครับ
ผู้ยิ่งใหญ่แถวเมืองชนที่ต้องมีอันละเหตุไปที่นั่น
ซึ่งอยู่กันครบเลยที่กัมพูชาครับ
ครบเลย ไอ้เป๋มั่งที่อยู่ในเมืองไทยก็มีชื่อไอ้เป๋อย่าบอกชื่อเดี๋ยวฟ้องไอ้เป๋ชอบกัน
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหบ่อนใหญ่เลยไอ้เป๋เดินกระเพกกระเพกกระเพกนั่นแหละครับเอาใครกัน
ครับ
แล้วยังมีใครอีกโอ้โหอดีตสจเปิดแถวเมืองจันทร์โอ้ยรู้จักดีเป็นพ่อตาของรัฐมนตรีช่วย
ครับ ครับ
ก็รู้จักดีชอบกันทั้งนั้น แล้ว วันนี้เขมรนั่งหัวเราะเลย
ครับ คือมันเลยกลายเป็นว่าทหารไทยที่เข้าไปดูแลแนวชายแดนเนี่ยวันนี้ก็กลายเป็นเบี้ยตัวหนึ่งของกัมพูชา
หวาน ถูกต้องครับ
ครับ
ก็บิ๊กป้อม
ครับ
ก็เคยอยู่ที่นั่นมา
บูรพาพยัคฆ์
อ้าว
ครับ
ก็สนิทกันแล้ววันนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เงียบเลย
ครับ
เงียบไม่ใช่เป็นเป่าสากเงียบเหมือนอมสากเป่ายังดัง อมสากไม่มีเสียงเลย
ครับแต่นี่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่สื่อมวลชนเขาเอาเรื่องมาประมวลแล้วจากกรณีที่เครื่องบินตก3 ครั้งเนี่ยนะครับ หลายคนจะรู้สึกตรงกันว่าสงสารนายทหารที่เขาต้องเอาชีวิต ไปเสี่ยงแล้วก็เสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง
ครับ
แต่ข้อกังขาของสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนก็คือ ตกลงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ ใช้อยู่เนี่ยคุณภาพมันถึงหรือไม่ถึง และถ้าคุณภาพไม่ถึงมันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ มันกลายเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนถามไปที่ผบ.ทบ.และผบ.ทบ.ก็ออกมา หงุดหงิดใส่สื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชน ตรงนี้ท่านมองวุฒิภาวะของ ผู้นำเหล่าทัพยังไงครับ
ก็ชอบกันนะครับอยู่สนชด้วยกันผมว่าท่านคงเข้าใจผิดแหละ คือท่านคิดว่าตำแหน่งผู้บัญชาการบกเนี่ย
ครับ
คือผู้บัญชาการประเทศไทยและมีผมกับท่านเนี่ย
ครับ
พวกเราเป็นลูกน้อง
ผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
มันไม่ใช่นะครับท่านเป็นผบ.ทบ.เนี่ยท่านเป็น คนกินเงินเดือนภาษีอากร
ครับ
ท่านที่ต้องเป็นลูกจ้างเราไม่ใช่เราไปเป็นลูกจ้างท่านนะ
ครับ
แล้ววันนี้ท่านมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วท่านออกมาแก้ง่ายมากเลย
ครับ
ไอ้ผมใจดีนะที่ผมทำขึงขังอ่ะผมก็ทำฟอร์มไปอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยอะไรกันนี่นี่เหรอขุนทหารนี่เหรอขุนทหารเรา
ครับ ครับ
แต่ว่ายุทโธปกรณ์เราเนี่ยนะครับ ถ้าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยวันนี้ไม่อันดับ19แล้วครับผมว่าอยู่11เลยตามหลังอิสราเอลมาติดๆยังไงตอนที่ผมอยู่ผมก็ไม่มีวันผ่านเพราะผมมีประสบการณ์ในเรื่องนี้
ครับ ครับ
น้องชายผม เตรียมทหารรุ่น10
ครับ
ออกรบ เพชรบูรณ์ไปเจอกับลูกน้องคุณสมบูรณ์ ถูกยิง
ครับ
เดสมอเร่เป็นทหารปืนใหญ่เสียชีวิตครับ
เสียชีวิตเลยเหรอครับ ครับ
ถูกยิง รถปืนใหญ่หุ้มเกราะ
ครับ
มันยิงเข้ามาทะลุได้ไง
อืม
ก็ปรากฏว่า ของมันไม่ตรงสเปคขอโทษแล้วไปพบเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วมันฟื้นไหมล่ะ
ครับ
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราสูญเสียมาแล้วเรารู้เราจะทำอีกหรือครับ
ครับ
ท่านที่มีอาชีพเดียวกันท่านไม่คิดถึงเลยเหรอ
ครับ
ท่านเอารถถังยูเครนเนี่ยสเปคเนี่ย11บวก2คือผู้โดยสาร11คนบวกคนขับอีก2
ครับ ไป13คน
13ปรากฏว่าท่านนั่งไม่ได้
ครับ
ก็เลยเอาเป็น9บวก2บวก11บอกเฮ้ยมันเขียนผิดไอ้ที่2คนคนขับนั้นไม่ใช่
ครับ
11ขอโทษนะครับแล้วนั่ง
จาก 13เหลือ11คน
เหลือ11แล้ว11 เนี่ยนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
เหยียดเลยเพราะรถมันนิดเดียวแล้วมันจะติดปืนไปเข้าไปเละเลย ผิดทั้งหมดแล้วยังดันทุรังอยู่แล้วผิดหนัก
ครับ
เนื่องจากไม่ปรากฏราคาล็อต2ลุยไปเลยก็อ้างว่า G to G
ครับ
โอ้โห government to government รัฐบาลจากรัฐบาลขอโทษมันเข้าข่ายสนธิสัญญา
ครับ
เองต้องได้รับอนุมัติจากรัฐสภา
จากสภาก่อนใช่ครับ
และเองแก้เก้อเขียนจดหมายไปถามอีตากสิทธิ์ว่าอันนี้ เข้าข่ายสนธิสัญญาหรือไม่ลูกน้องอีตากสิทธิ์ตอบน่าจะไม่เข้าข่าย
อืม
กองทัพบกสวนเลย
ครับ
เขามีกฤษฎีกามึงไม่ถาม